ยังว่าโดนเฮ้ยโดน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 โอ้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 เดี๋ยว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 อยู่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่หาอยู่หากินครับ วันนี้ก็พามาเลาะ กลับบ้านนะครับวันสงกรานต์ เลยพามาเลาะแถวๆ ห้วยแต่มื้อนี้ บรรยากาศครับ น้อง ครึ้มครึ้มครับแต่หั้ง บ่มีฝนดอกแต่ครึ้ม อากาศมันครึ้มแต่เริ่มแจ้งมาแล้วมันเช้าอยู่นะ ก่อนสิไปหมายก็ มา นาก่อนครับ เลาะมาไร่ก่อนมาหาเบิ่งปลานิลก่อน <laughs> เผื่อมีปลานิลใหญ่ หลงเหลืออยู่นะครับ สระเก่าดอกอู้พู้นล่ะแล่นออกไปแล้วมีอีหลี มันสระเก่าพี่น้อง สระมันน่ะสิขอดสิแห้งแล้วล่ะ แต่ยังมีปลานิลเหลืออยู่ครับปลานิลใหญ่พร้อม โอ้ใหญ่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  ไปพี่น้องจอบก่อนครับจอบก่อนจั่งค่อยเข้าหมายครับไปครับ ไปช่อนพี่น้อง นี่ว่าประตูน โอ้ เบี้ยวไปหน่อย ซัดไปเที่ยเดียว มิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวอ้อมไป เบิ่งสระอีกลูกหนึ่งครับถ้าสระอีกลูกหนึ่งบ่มีก็ จั่งค่อยเข้าไปหาห้วยหาหมายเราครับ จอบเบิ่งซื่อพี่น้อง <laughs> ไปครับลุยกันครับ หาอยู่หากินครับ ไปครับ มีช่อนอีกแล้วพี่น้อง ลงลึกก่อนครับ สองสระนี่คือกันเลยพี่น้องซัดไอช่อนไปทีเดียวเงียบปิด สงแคะจักหน่อยครับสงสัยคนมาลงเอาดุ ไปย้ายไม้ครับพี่น้องไปพุ่นละไปห้วยบัดนี้เข้าป่าแล้วครับบัดนี้ ไปครับลุ้นกันครับ มาหมายเก่าพี่น้องหมายเคยมาตอนนั้นผมยังบ่ได้เอากล้องมาครับเอาปืนล้มมาตอนนั้นได้ปลานิลเจ็ดแปดตัวอยู่พี่น้องมานี่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามีลุ้นบ่ปลาค่อก็หลายพี่น้องไอ้ช่อนไอ้ช่อนตัวใหญ่อยู่ดอกไปลุยกันครับขึ้นต้นไม้ต้นพุ่นไปพี่น้องหมายคอกวัวครับไปครับปลานิลพี่น้องโอ้ยไปแล้วโอ้ยบ่ทันโอ้ยบ่ทันพี่น้องมาเลิกกันแล้วใส่ปนใส่ปนหันหน้าให้อีกถึงตัวนึงโดนโดนแล้วโดนโดนโดนโอ้ติดเหนียวเรียกว่าโอ้ยหลุดมาแล้วมันหกหลายอืมหลุดจ้ำพี่น้องอาที่ขาดครับขาดมุมนี้เลยนี่โอ้ยสิงเลยวะโอ้ยเป็นอย่างมันเนี่ยหลุดดีแท้หลุดอีกแล้วเอาไหมครับเอาไหมว่าไปใส่ดอกมันอยู่รอนี่แหละไปพี่น้องไปทางนี้พี่น้อง ต่อไป อยู่ลึกครับอยู่ลึก โอ้ยบ่โดน อยู่ลึกโพดเห็นแต่สีดำๆ อ๋อ กำลังสิลงห่างไปหมู่อื่น โอ้ปลาขาวพี่น้อง ยังลอยอยู่เลย มันนี่นะ รอยหลุมปลานิลยังมีแสดงว่ายังอยู่ แสดงว่าปลานิลยังอยู่ มีหลุมมีหลุม โดนวัว ไปหุ่นล่ะ ขึ้นยางไว้ถ่ากัน เล่นกันอยู่โอ้บักไก่ เออ เออพี่น้องเออ โอ้เสียว เขามานี่ได้วะ เออ ทองโต ยังไงเลย ไกลอยู่ดีครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหน้า หันข้างไหม โดนอยู่ โอ้ตุน สายอาสิเบิด โอ้ยบ่โดน ไก่โพดครับ เออบักใหญ่สามตัว โอ้ยไก่โพด โอ้ เต็มเลยครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ครับปุ่นปุ่นปุ่นลอยอยู่อีกครับแต่มันไกลก็ระยะสามสิบเมตรได้อยู่ครับ แต่มีแต่ตัวใหญ่ครับไม่เบิดปัญญาเอา หาวิธีเอาก็น้องเดี๋ยว หามองยืนดีๆครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่นอนครับ ไปครับพี่น้อง <laughs> รอลุ้นเบิ่งกันครับจักสิยิงถือโอ้ยนี่ไร โอ้ อ้า ยังว่าโดนเฮ้ยโดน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 โอ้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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อยู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ยอย่าว่าหลุดเลยเด้อ อย่าว่าหลุดอย่าว่าหลุด อย่าว่าหลุด โอ้ อย่าว่าหลุดคือเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเบาคือเบา คือเบาพี่น้อง โอ้หลุด โอ้ ปืด ไก่น้ำครับ โอ้ไก่แห้ง เดี๋ยวเดี๋ยว ปืดมาตำหาโหลครับเบื้องนึงนี่ โอ้มือสั่น โอ้ไก่แห้ง โอ้ไก่แห้งครับเมื่อกี้พี่น้องตัวบักใหญ่ ปลาคอ ว่าต่ำกว่าสี่ครับสี่บวกได้อยู่ดอก ไอช่อนยักษ์ไอช่อนยักษ์ ตั้งแต่ยิงมาก็หัวได้เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้แหละ ปลาคอก็ได้ โอ้ หลุดอีดีหลุดอีดีอุตส่าห์ปล่อยบ่ดึงเหรอเด้ โอ้ แบบใดวะ โอ้เสียดายแฮงพี่น้อง หมายมันไกลไหม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเลาะกันครับหมายนี่เด็ดอยู่ครับ ยังไกลแฮงครับ โอ้ ไปพี่น้อง โอ้ขึ้นมาว่ามันขอนไม้บักใหญ่ ใหญ่กว่าไอ้ท้ายปืนผมอีกมั้ง ไปครับ โอ้สิงสิงสิงหมานโมโนมันนี่เนาะ ส่งมาคือซะบุ <laughs> ไปครับ ปลานิล โอ้ยบ่โดน ตัวใหญ่เลย มันยืนบ่ได้ครับเดี๋ยว หาหม่องยืนดีๆก่อน ไปขึ้นไกลแล้วพี่น้อง ไกลว่าหยับเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงครับ ขึ้นไปเบิ่งเทิงว่ามันขึ้นไกลผมเปลี่ยนยางใหม่แล้วล่ะ เปลี่ยนยางใหม่ลองเบิ่ง ให้ซัดฮอดบ่ <laughs> ไปครับ โอ้เซ็ง ไปไปลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ยไกลไกลไม้นี่เด็ดยังไกล เดี๋ยวเลาะไปก่อนครับยังค่อยกลับมาหมายนี่ ว่าทางกลับจังไหนก็ต้องกลับทางนี้อยู่ละ เลาะ ไปเรื่อยๆครับเลาะคลองให้สุดสองคลองกัน โอ้ ตื่นตื่นปลาใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่ทั้งปลานิลปลาคอ โอ้ ไปพี่น้อง ยังไง โอ้ย เตียงดวง บ่ฮอด เหลียวบ่เห็น จักถือบ่ถือเดา สูงพอดีละ ว้าย อ้อมไปฟังคุณก่อนพี่น้อง ฟังนี่เริ่มเงียบแล้วครับ นี่ขึ้นอยู่แล้ว อ้อมไปเบิ่งกันครับ ไปครับ อุ้ย น้อง มาเก็บบักตะครบครับเอาไปล่อปลานิล ปลานิลมันมากิน เดี๋ยวผมจะพาเก็บออกไปบ้าน หว่านลงไปแล้วพี่น้อง หว่านลงไปซื้อครับทางหน้านี่ละ เอาเอานี่เขามาบ่ ยืนมือเขาครับถ้ามีตัวยังค่อยเลาะหมายไหมครับ ไปพี่น้อง อืม อืมคือทางล่าง ตัวใหญ่บ่ขึ้น รอตัวนี้รอตัวนี้ วนมานี่นะ โอ้ยรอจังหวะตัวนี้ครับนี่ตัวนี้อยู่ ไม่ยอมขึ้น ขึ้นสูงกว่านี้จักหน่อยซัดแล้วนี่ วนออกหาคนละ รอจังหวะตัวนี้มันขึ้นก่อน บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ครับ บ่รู้ว่าในกล้องเห็นบ่แต่ในแว่นนี่ ชัดแจ๋ว นี่ กำลังขึ้นมา ตัวใหญ่บ่ขึ้น ว่าโดนแล้วไป คิดว่าโดนแล้ว จังหวะ โดนอยู่นะนี่นี่นี่โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ แห้งอยู่ด้วย ตัวน้อยก็ได้ ว้าปลาขาวถือตัวน้อยครับ ตัวใหญ่ผัดบ่โดน ปลาขาวนี่ละเฮา ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีพี่น้องตัวซ้ำฝ่ามือตัวเกือบโลก็มี ตะเพียน ขาวกับตะเพียน เดี๋ยวโอ้หลายอยู่เด้กันว่าใส่นี่อ่ะ เบิ่งในน้ำคือตัวน่าน้อยหนึ่งวะ ยิงขึ้นมาคือใส่นี่เอ้า ระวังสั่นก็หลายอยู่ด้วยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นำก่อนสั่นนำก่อน ไปพี่น้อง นำครับโอ้ยเก็บหนา นะเลาะนำน้ำนี่ละอันวางสั่น เห็นแนะนำตัวน้อยๆอย่างนี้ คือเดี๋ยวไปเต็มเดียวสักนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุยต่อไหมครับ มื้อหลังมาลุยไหม ผมได้ไม้แล้ววันนี้ของปลานิลเดี๋ยวไปแต่งปืนดีๆกันครับใส่ยางดีๆกัน แล้วมาลุยกันครับพี่น้อง ไปครับหาอยู่หากินก็ครับฝากติดตามกันได้นะครับลงคลิปไปเรื่อยครับพี่น้องครับ สงกรานต์ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีครับ